สวัสดีค่ะ วันนี้ Fun Paper เราจะมาพับปูกันค่ะ ปูไต่ปูไต่นะคะ เราใช้กระดาษ A4 ค่ะ เราพับนะคะ แล้วก็ตัดตรงปลายออกค่ะ ตัวนี้เขาก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราไม่ต้องคลี่ออกค่ะ ทำการพับได้เลยค่ะ พวกนี้เราจะพับทำให้เกิดรอยนะคะ เวลาเราพับต่อไปเราจะได้พับง่ายๆค่ะ ตัวนี้ก็พับครึ่งเลยค่ะ ก็พับครึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เราก็ได้รอยเรียบร้อยค่ะ เราก็มาพับเลยตามในวิดีโอนะคะ เราจะพับแบบนี้ซ้ายขวาค่ะ การพับแบบนี้เป็นการพับทำให้เกิดรอยเฉยๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะ พับ ให้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ต่อไปเราก็พลิกไปทำอีกด้านหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้เราก็พยายามรีดให้เรียบค่ะ ต่อไปเราก็พับ ตรงมุมนะคะ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ เราจะทำทั้งหมด4ด้านเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลย ตัวนี้เห็นไหมคะ พอพับเสร็จเราก็คลี่ออก แล้วก็จับมุมค่ะ ตัวนี้ทำเสร็จทั้งหมด4ด้านเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็พับ จับมุมเช่นเดียวกันพับครึ่งเข้ามาค่ะ ทำสองฝั่งซ้ายขวาแล้วทำทั้งหมด4ด้าน ตอนนี้เราก็พับครบหมด4ด้านนะคะ รีดให้เรียบ ต่อไปเป็นการพับขาค่ะ ขาเริ่มมาแล้วค่ะ ตัวปู พับขึ้นไป ทำให้เกิดรอยก่อนค่ะ สำหรับใครชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทาง Fun Paper ด้วยค่ะ Fun Paper เราก็มีการพับกระดาษหลากหลายนะคะ พับสัตว์ พับเครื่องบิน พับอะไรต่างๆนะคะ ยังไงก็ติดตามชมกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ